ญาติโยมที่มาจากกรุงเทพ ทุกท่าน คุณโยม มาจากกรุงเทพมาทอดกฐินที่อำเภอจุน ในเทศกาลทอดกฐิน เพราะว่า ถ้าหมดลอยกระทงแล้วเดือนที่2แล้วก็หมดเขต ทอดกฐิน นอกนั้นก็เป็นผ้าป่า เพราะนั้นก็ การทำบุญทอดกฐินนี่มันจำกัด ถวายพระสงฆ์จำพรรษา3 เดือน เมื่อมีความจะทำบุญการ ทอดกฐินจำกัด ก็โยมปีนี้ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานมาทอดกฐินเป็นคณะของคุณโยม ทอดกฐินนี่ก็ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงแก่พระภิกษุใน การจำพรรษาวัดนั้นรูปใดรูปหนึ่ง ก็ให้มติคณะสงฆ์ว่าใครจะรับ ผ้าอุกฐินการกฐิน ส่วนมากก็เงินก็บำรุงวัด ปฏิสังขรณ์สร้างวัด อันนี้ก็ ขอให้บุญกุศลได้ย้อนปกป้องกับคุณโยมครอบครัวของคุณโยม นั่นว่าไปทิศใต้ทิศเหนือทิศใกล้ทิศไกลก็เจอสิ่งที่ดีเจอคนดี เพราะว่าการทำบุญนั้น มันกว้างมาก ใจดีก็เป็นการทำบุญ มีเมตตาก็ การทำบุญ ให้อภัย ก็การทำบุญ ไม่ใช้อารมณ์มากก็การทำบุญมันกว้างมาก อะไรก็ทำบุญทั้งนั้น สรุปย่อๆเป็นหัวใจก็คือคิดดีพูดดีทำดี ไปที่ไหนพูดดีคิดดีทำดีแล้วนะมันไม่เดือดร้อนมันเย็น บ้านไหนพูดดีคิดดีทำดีบ้านมันก็เย็น ทุกแห่งอันนี้ก็เป็นหัวใจ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการทำดี การเกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีการกระทำสองอย่างคือทำดีกับทำชั่ว เราก็มีโชคดีโยม เกิดมาเมืองมาเกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีศีลห้าในชาติก่อน จึงได้ มาอยู่ในเมืองมนุษย์ ในเมืองมนุษย์นี่เราก็ไม่ควรประมาทเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ผู้มีจิตใจสูงแล้วก็ เราก็ทำดีไปตลอด ทำดีไปตลอด เราก็พยายามเว้นความชั่วให้มาก เอาที่พูดอย่างนี้ก็คนเรายังไม่เป็นพระอรหันต์อาจจะมี เสียใจอาจจะมีโมโหบ้าง เพราะว่าทุกคนยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่เราพยายามเหมือนกับในหลวงร.9ให้ทำดีให้มากก็ทำชั่ว นะเพราะนั้นเราเกิดมาก็ ตายกันทุกคนแหละ ร่างกายก็เผานอกจากว่า จิตวิญญาณน่ะ หลุดออกไปไปหาภพใหม่ หาภพใหม่ละ การไปหาภพใหม่เนี่ยมันก็นำเอาบุญกับบาปไปแล้วนั่นน่ะ ถ้าใคร มีบุญคือสะอาดเหมือนกับเสื้อผ้าสะอาดเป็นบุญ ถ้าใครมีบาปก็คือขยะสกปรก เราเอาความสะอาดไปเกิดชาติหน้า ดีกว่าเอาขยะไปเกิด ใครมีบาปมากมันก็ไปเกิดคนที่ไม่ดีนั่นแหละเดือดร้อน ใครมีบุญมันก็ไปเกิดที่ดีนั่นแหละ เพราะนั้นเราไม่มีอะไรอ่ะ ตายไปแล้วก็ทิ้งหมดเลย ลูกจะ ตามเราไปก็ไม่ได้เงินทองก็ตามไม่ได้ บุญกับบาปเอาไปเพราะฉะนั้น เราก็ขอพึ่งบุญกับบาป สองอย่างเนี่ย ที่ได้ทำไปใครทำความบาปก็พากันไป ใครทำบุญก็พาไปพบเกิดพบชาติหน้า อันนี้ก็ พูดเรื่องบุญนิดหนึ่ง ทีนี้โยมถามหลวงพ่อว่า โยมบอกว่าอายุ91อย่างแล้วก็ เขายังเดินคล่องอยู่ เพราะว่าปกตินี่หลวงพ่อก็ มีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือชอบเดิน อ่านหนังสืออะไรอยู่พักเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินขึ้นชั้นสี่ขึ้นข้างบนไปมาไปมา ดูโรงครัวดูห้องน้ำดูอะไรต่างๆมาพัก ก็เดี๋ยวก็เดินอีกละ ว่าเป็นคนชอบเดินตั้งแต่เด็กๆนะชอบเดิน เพราะนั้นมันก็อาศัยกำลังขา มาถึง91อย่างนี่ก็กำลังขาดี ลำไส้กระเพาะดี หัวใจก็ดี พอมาถึง90 91แล้ว เครื่องในมันดีอยู่ <laughs> ไม่มีแผลกระเพาะก็ไม่มีแผล ก็ค่อยก็รู้สึกว่า เราก็มีโชคเหมือนกันนะนึกในใจนะ เพราะนั้น ตามคุณหมอบอกว่าสุขภาพกายกับสุขภาพจิตนี่สำคัญ เราต้องระวังกินอาหารนะสุขภาพกายต้องระวังหน่อย อย่าไปเอาใจมันมากกินไขมันมาก กินอะไรทอดมากก็ไม่ดีสองเรื่อง คุณหมอก็บอกให้หลวงพ่อว่า หลวงพ่อต้องกินอาหารให้เป็นยานะ ถ้าไม่เช่นนั้นท่านจะต้องกินยาแทนอาหาร <laughs> อะไรก็กินไปตลอด เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลอีกอะเดี๋ยวก็กระเพาะเสียอีก เพราะนั้น พอจะกินข้าวเราต้องดูว่าอะไรเป็นยาละมองละ มองปัญญา อันนี้อย่างหนึ่งเขาว่าสุขภาพกาย และออกกำลัง นะ สุขภาพจิตก็คืออย่าไปใช้อารมณ์ ไปใช้อารมณ์ให้พยายามกดเอาไว้ แล้วก็ให้ปล่อยวางไวๆโมโห ก็หายไวโกรธง่ายหายไวนั่นแหละ อันนี้ก็คือต้องระวังอารมณ์ หัวใจของพุทธศาสนาก็คือสติ คน ปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติธรรมนะอยู่ที่สติอย่างเดียวเลย ยอดตรงนั้นนะ มันมีสติแล้วมันปัญญามันเกิด ยอดธรรมไปไหนมีสติ คิดดีพูดดีนะ ระลึก การเดินการนอนการทำกับข้าวอะไรต่างๆมีสติตลอดขับรถก็มีสติ อันนี้เป็นหัวใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิต ให้เท่าๆกัน คือให้เราบริหารเท่าๆกัน แต่สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็อายุยืน บางคนในร่างกายดีแต่สุขภาพทรุดสุขภาพจิตใจทรุดนอนไม่ค่อยหลับมีแต่เรื่อง มีแต่ความวุ่นวาย มันก็ อายุก็จะสั้นเหมือนกันเพราะนั้น เราพยายามให้สุขภาพกายสุขภาพจิตให้แข็งแรงเท่ากัน คนที่มีอายุ70ขึ้นไปถึงขึ้นไปนะ ถ้าลุกขึ้นแล้วก็ไม่ต้องจับอะไรก็ใช้ได้นะ ลุกขึ้นเลย นั่งก็ไม่ต้องจับ เดินขึ้นบันไดได้ อันนี้ก็คือ ก็เป็นคนที่โชคดีอยู่ นะแล้วก็เป็นคนที่นอนหลับดี รับประทานอาหารยังอร่อยอยู่นะ70-80อร่อย ไปช้อปปิ้ง นับเงินทอนเงินได้ก็ยอดอยู่ ความจำดี <laughs> ความจำดี เป็นคนที่สนุกไป อย่างญาติโยมมาทอดกฐินเนี่ยก็เป็นยาพิเศษนะคือเราผ่านบ้านผ่านเมืองมาเนาะ สมองมันจะพัฒนาไม่ใช่ว่าไปนั่งอยู่ที่บ้าน กินแล้วนอนกินแล้วนอน อย่างหลวงพ่อเนี่ยกินแล้วนอนก็ไปดุเน้นด่าเน้นอยู่นะ อันนี้สมองจะพอก็ดีแล้วเดี๋ยวก็หลงวัดอีกอะ ไม่ไปไหนนะลาแล้วนะใช้อารมณ์ก็ไม่ดีนะเพราะนั่นเราก็ไปผ่านบ้านผ่านเมืองเจอลูก เพื่อนเรารุ่นเดียวกันอายุเท่าเดียวกันก็ไปคุยอันนี้คือพัฒนาสมอง ให้มันหมายความว่า80-90หาเงินได้นะ ให้หาเงินได้ช้อปปิ้งได้เลย <laughs> บางคนญาติโยมแก่ๆมันเนาะ90ยังขายของ <laughs> อันนี้ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ สุขภาพ แล้วก็หลวงพ่อก็พูดยาวไปหน่อยนะ วันนี้ก็ขอให้บุญกุศลนะโยมมาทอดกฐิน อานิสงส์กฐินนั้นมันมีมาก ให้โยมให้บุญได้ปกป้องคุณโยมกับครอบครัวของคุณโยม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้มาก็ดี ไม่ได้มาก็ดีนะ อนุโมทนามา ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นคุ้มครองกับคุณโยม ให้อยู่ดีมีสุขมีชัย มีสุขภาพร่างกายทั่วกัน ขออวยพรเป็นภาษาบาลีว่า Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ ca āyu ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ก็ขออนุโมทนากับท่านอาจารย์อนุพงษ์เนาะ ท่านก็มาช่วย